EP ที่ 2 วางแบบออกแบบเสร็จรื้อไม่ใช่อัวนะรื้อ ทุบนั่นทุบนี่รื้อฝ้าถอดพื้น ไปเดี๋ยวพาไปดูเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า วันนี้นะครับผมเราก็กำลังจะไป ดูบ้านอีกแล้วเป็น EP ที่ 2 EP นี้ก็เรียกได้ว่าซื้อมาทุบเลย ทุบนั่นทุบนี่รื้อฝ้าถอดพื้นอุตส่าห์ตรวจสดิบดีนะครับกับดุกเช็ค EP ที่ 1 ตอนนี้ EP ที่ 2 นะครับได้ร่วมงานเกี่ยวกับโครงสร้างกั้นห้อง ทำพวก mechanic ต่างๆเนี่ยแล้วก็อาจจะรวมไปถึง Build-in ด้วยกับ BPG บริษัท BPG นะครับผมเป็นบริษัทที่ผลิตบูธให้กับพวก Toyota Suzuki เวลาไปออกงานเชฟวี่อะไรเงี้ยเมื่อก่อนแล้วมีแบบพวก built-in ในพวกร้าน commercial ต่างๆอะไรเงี้ยมีเมเบลีนด้วยนะเห็นว่านะครับพวกนี้คือเขาก็ได้ทำมาหมดแล้ว ได้มีโอกาสได้คุยกันนะครับ แล้วก็เอ้ยชักชวนมากันว่าเอ้ยรู้สึกสนใจทำบ้านหลังนี้ไหมเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่เราก็ อยากได้ผลงานที่ดีอ่ะเราก็เลยอยากได้คนที่เหมือนแบบทำพวกสเกลที่มันใหญ่มาแล้ว แล้วเขาเองก็จะสามารถที่จะแบบเก็บงานหรือเก็บรายละเอียดที่มันแบบเป๊ะๆได้ ราคาก็โหย่อมเยามากไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเราจะพามาดูกันว่า EP นี้จะมีอะไรบ้าง ได้ร่วมงานกับนะครับบริษัทใหญ่อันหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูว่า ข้างในจะเป็นไงบ้างไปจะพาไปดูเลย อันนี้ก็ถ้าใครเห็นภาพ before นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้แบบนี้เลย ฮะเนี่ย ภาพ before นะครับ นี่คือ after ตอนนี้คือรื้อเพดานเพื่อที่จะเตรียมกำลังจะทำฝ้า drop ยกสูง แล้วก็ เตรียมที่จะใส่พวกไฟลูกเล่นต่างๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นห้อง living room ส่วนแรกที่จะ เป็นพวกไฟหลุมเหมือนกัน ติดฝ้าติดแอร์ติดไฟหลุม แล้วก็ตรงนี้เป็นกุผนังใหญ่ๆ จอทีวีประมาณ 75 นิ้ว ในการที่จะ ดูหนังหรือว่าอะไรก็ตามตรงนี้เลยเป็นจุดที่ค่อนข้าง เรียกได้ว่าจุด entertainment ของที่นี่ เดี๋ยวพามาดูโครงสร้างใกล้ๆของ จุดนี้กันสักนิดหนึ่งเพราะจุดนี้มันมีความยากอยู่ที่ คนออกแบบนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปแบบ before after ให้ดูด้วย คือตอนนี้คือเราต้องรื้อพื้นหมดเลย ในการที่จะเจาะผ่าท่อฝังเข้ามาให้มันมาอยู่ตรงกลาง เพราะว่าตรงนี้จะเป็น island ยาวประมาณ 190 เซนแล้วก็ต่อไปอีกประมาณ 210 เซนเป็นโต๊ะกินข้าว นะครับผมอันนี้ก็ เราก็ได้ทำการรื้อฝ้ายิงท่อออกไปอ้อมมาจากข้างนอกไล่เข้ามาทำให้กับว่าคนที่ เห็นตรงนี้เหมือนไม่รู้ว่าไฟมาจากตรงไหน เพราะเป็นไฟที่ไม่ได้มาจากข้างบนด้วยมาจากลอดใต้มาเลยเจาะพื้น จะมีอีกอย่างก็คือกำแพงนี้ เราซื้อบ้านนี้มันเป็นกำแพงก่ออิฐฉาบปูนเพราะฉะนั้น เราจะทุบกำแพงนี้ทิ้งเป็นห้องนั่งเล่นที่เอาไว้ดูหนังข้างในแล้วโซนข้างนอกเนี่ยจะได้ดูโปร่งด้วยในการเห็นห้องข้างในว่าแบบเอ้ยมันไอ้นี่ขนาดไหนมัน ทำอะไรกันอยู่จุดไหนอะไรเงี้ยครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน living area ข้างล่างทั้งหมดทำให้มัน connect กันเพราะเราไม่ได้ใช้ห้องเราไม่ค่อยได้ใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็คือ EP นี้ซื้อมารื้อครับซื้อมา ไม่รู้เป็น10 ล้านก็ รื้อหมดเองก็ เสียดายพอสมควรแต่ก็ต้องทำใจนะครับ เดี๋ยวพาไปดูชั้น2กัน ชั้น2ก็พอขึ้นมาตรงนี้เขากำลังจะทำผนังใหม่กุผนังตรงนี้เจาะฝ้าข้างบน ตรงนี้ก็เป็นกุผนังใส่โลโก้นะครับใส่โลโก้ผนังนี้สูงเลยถ้าจำไม่ผิดน่าจะ อยู่ราวๆ4 เมตร4 เมตรได้มั้งนี่นะพามาดูอันต่อไป จุดที่เริ่มทำใหม่จะเป็นจุดพวกนี้ อันนี้คือทำผนังสำหรับเป็นห้อง cast เกมห้องทำงานอะไรเงี้ยผนังนี้ก็ใช้เป็น เหล็กแล้วก็ใส่ตัวซับเสียงเข้าไปด้วยนะครับ SCG Acoustic ครับนี่ข้างในก็ ไม่ได้ใหญ่มากนะพื้นที่ตรงนี้ประมาณสัก20ไม่ถึงมั้งประมาณเกือบ20 ตารางเมตรได้ห้องนี้ข้างในก็จะเป็นคอมเดี๋ยวก็ขึ้นภาพให้เลยนะครับเป็นแบบนี้ ต่อมาก็อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ที่รื้อพื้นหลักรื้อพื้นหลักๆรื้อพื้นออกพื้นเนี่ยจริงๆเรารื้อทั้งหลัง พื้นเนี่ยจริงๆเรารื้อทั้งหลังเลยเพราะว่าเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นพื้น SPC นะครับผมและนี้ก็เป็นกุ เตรียมที่จะกุฝ้า drop ขึ้นไปเพื่อที่ทำให้ห้องมันดูมีระดับสักนิดนึงแล้วก็เป็นไฟ เดี๋ยวจะย้ายไฟมาอยู่รอบแล้วก็เป็นไฟรอบฝ้าหลุมตรงนี้ก็กุออกมากำแพงนี้กุทั้งกำแพงเลยแล้วเป็นหัวเตียงด้วย ผสมกับแบบว่าเราจะใช้ในการแบบ เป็นเปิดเป็นกลไกเปิดปิดเพื่อที่จะไม่ต้องมีม่านแล้วก็แบบเปิดไอ้ตรงนี้ออกไปได้เลยสามารถเปิดอันนี้เปิดเข้าเปิดออกได้ นะครับอันนี้ที่ช่างเขากำลังทำอยู่ก็คือเป็นการ ใส่เรียกว่ากลไก ของประตูหมุนตรงอันนี้เลยจะเป็นประตูหมุน ฝ้าจรดพื้นในการหมุนรอบเพื่อที่แบบเวลาเราเข้าออกอะไรเงี้ยแล้วข้างๆก็จะเป็น magnetic พอปิดครบรอบมันก็จะดูดเป๊ะ นี่แล้วพอเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น Build-in ห้องตู้เสื้อผ้าทั้งหมดเลยส่วนด้านนี้ก็เหมือนเดิมครับทุบกระเบื้องทิ้งทำเป็นเจาะรูปลั๊กเพราะอันนี้จะเป็นเราจะติดส้วมของเป็นส้วม automatic ก็คือเหมือนแบบมีเซ็นเซอร์มีเปิดปิดอัตโนมัติอะไรเงี้ย ช่างเขาเลยต้องมาเตรียมไฟไว้เดี๋ยวพอเตรียมไฟเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บก็ ส้วมก็จะมาติดอีกทีหนึ่งเนี่ยตรงนี้ก็เราก็จะติดแอร์ทั้งหมดเรียงกันเลย5ตัวเพื่อให้มันสวยๆ แล้วก็สามารถ service ง่าย แล้วก็ที่เห็นอยู่กล่องตรงนั้นเป็นกล่องที่ติดแอร์ตัวใหม่ตัวที่ 8 ของเรากล่องที่มีสายออกมา ที่นี่นะครับเราเพิ่งเข้ามา built-in ประมาณ น่าจะร่วมๆเกือบอาทิตย์ แต่ก็ ครับได้ทีมงานที่ดีนะครับของ BPG นะครับเป็นหลักนะครับด้วยหลักๆเนี่ยที่เนี่ยจะเริ่มงานระบบก่อน หลังจากรื้อเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างทำโครงสร้างเสร็จอย่างที่เห็นชั้น 2 แล้วเราก็จะมีทำพื้น หลังจากพื้นเสร็จก็จะเป็นพวกเรื่อง built-in และพวกตู้พวกอะไรเงี้ยที่เขาขึ้นแบบมาใน 3D แล้วว่าจะเป็นประมาณไหน เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกสักประมาณ 2-3 อาทิตย์ หรือว่าอีกประมาณสัก 10 วัน 20 วันอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูตอนที่เริ่มขึ้นโครงพื้นเสร็จแล้วฝ้าเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เห็นโครงสร้างกันแบบเต็มๆเลย แล้วเดี๋ยวตอนมาเป็นแบบว่าทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ผมสามารถมีงานบูธงานป้าย งาน built-in อะไรนะครับ ติดต่อบริษัทนี้ได้นะครับ BPG นะครับ BPG Big Pen Group นะครับผม หรือว่า สามารถติดต่อเข้าไปทั้ง Facebook หรือว่าอะไรก็ได้เลยนะครับในการที่จะแบบทำพวกป้ายพวกอะไรเงี้ยทำได้หมดเลย แล้วก็ดีเดี๋ยวขึ้นผลงานไว้ให้ด้วย ส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบงานเน้นแบบออกบูธงานแบบว่าทำสวยๆ งาน art ไม่ได้เน้นโครงสร้างที่แข็งแรง ตอนนี้ก็คือมาปรับเปลี่ยนเป็นโครงสร้างแข็งแรงขึ้น ก็สามารถทำเป็นพวก built-in ได้ เพราะฉะนั้นการออกแบบเขาเนี่ยจะดีไซน์เนี่ยจะสวยกว่าที่อื่น เพราะว่าเหมือนแบบได้เอามาจากบูธหรือเอามาจากอะไรเงี้ยหลาย ๆ ที่นะครับผมเดี๋ยวไงนะครับผมติดตาม EP หน้า EP ที่ 3 จะเป็น EP ที่ขึ้นโครงเสร็จหมดแล้ว รอ built-in อย่างเดียว เดี๋ยวจะมาดูว่าสวยขนาดไหนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับผม